กูไว้โดน น้อยหนึ่ง น้อยหนึ่ง โอเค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  ทำไว้ก่อนทำไว้ก่อนสวยหมด เฮ้ย ตายตายตาย โอ้ยเยสเท่ น็อก น็อกพี่ ใช่ครับใช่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  สามพี่ ตายพี่ น้องหนึ่ง น้องสอง ตายหมดพี่ เอ้าพี่ไม้ เฮียมาขโมยแล้วจากไป น็อกพี่ ชั้นสี่น็อกพี่ชั้นสี่น็อกชั้นสี่ฝั่งซ้าย ตายซะเถอะไอเด็กเฮียทำลูกพี่กูเหรอ เรียบร้อย น็อก
อะไรนะ
มาแล้วข้ามมาแล้ว ในห้องน้ำ น็อก ตึกนู้นยิง หนามวยน็อก
ไป
หนามวยน้อยหนึ่ง
สวย
ตาย น้อยหนึ่ง
สมองสมองสมอง
เฮ้ย
I'm like, yo, that's fifty dollars for a
นั่นนะพี่
Edition, fifty dollars for a t-shirt. That's just some ignorant.
โอเคโอเคค่อยไหลมาค่อยไหลมา ค่อยๆเช็คทีละห้องพี่ ของซ้ายข้างใน แล้วพี่นึงเดินให้เดินให้เดิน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  น็อก
ตัวเดียว
ผมมีเนตผมมีเนตผมมีเนตยัดได้ เฮ้ย ข้างหลัง ไปเข้าไป ชนห้องน้ำชนห้องน้ำชนห้องน้ำ น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง อยู่ในห้องน้ำอีกตัวเดียว ดูไว้ดูไว้ดูไว้พี่เดี๋ยวดูห้องน้ำให้ ตายตายน้ำตาย ไป โทษพี่ที ตาย
Is that your grandma's coat?